ฮายสบายดีสบายดีสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Meeto AKHA Girl เช่นเคยเนาะสบายดีสุผู้สุคนสบายดีทั่วโลกสบายดีชาวโลกเนาะทั้งคนที่ได้ติดตาม Meeto อยู่และก็คนที่ยังบ่ทันได้ติดตามเทื่อเนาะคันถ้ามักชีวิตบ้านๆมักการใช้ชีวิตเรียบง่ายอย่าลืมมาติดตามช่อง Meeto AKHA Girl ด้วยท่านผู้ชมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของ Meeto นั่นเองมื้อนี้ก็อยู่กับ Meeto เช่นเคยเนาะแล้วก็บ่ได้อยู่คนเดียวอีกท่านผู้ชมอยู่กับน้าแล้วก็อยู่กับอีแม่เนาะมื้อนี้คืออยู่เฮือนเนาะก็เลยว่ามาแนะนำการถักแซวถุงสไตล์อาข่าของอาข่าเนาะชนเผ่าอาข่าเขาเฮ็ดถุงแนวใดเนาะเขาซึ่งเขาจะใส่ตัวนี้ในการเฮ็ดถุงท่านผู้ชมหรือว่าเอาอ่ากระสอบเนาะเอากระเป๋าเอาถุงกระสอบเนาะมาจิกจิกจิกแล้วก็มาเฮ็ดเป็นสายเนาะนี่ก็ได้เช่นกันท่านผู้ชมถุงกระสอบของอ่า ถุงกระสอบสีขาวหรือว่าสีหยังก็ได้เนาะคือถ้า เราอยากได้สีฟ้าสีอะไรทำไมเราก็เอาถุงกระสอบหั่นมา มาอ่ามาแปลงเนาะมาจิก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 แล้วก็ให้เป็นสายเนาะนี่ นี่เลยแต่ว่าในที่นี้คือเราเอาสีเหลืองแล้วก็สายก็มีพร้อมเนาะนี่แล้วแบบสำเร็จรูปเนาะนี่เนาะท่านผู้ชมเนาะเราก็เลยว่าค่อนข้างง่ายหน่อยนึงเนาะคือมื้อนี้เนาะเดี๋ยวมีเราจะพาเฮ็ดเนาะว่าในการถักเซลถุงของชนเผ่าอาข่านั้นง่ายหรือบ่ยากหรือบ่เนาะไปเบิ่งตามแต่ละขั้นตอนกันเลยไปค่ะ อุปกรณ์ในการถักเซลธงของเฮาก็ต้องได้ใส่ตัวนี้คือเก่าท่านผู้ชมอุปกรณ์ที่ขาดบ่ได้เนาะนอกจากตัวนี้แล้วก็มีตัดเนาะเพราะว่าเฮาได้ตัดให้มันใส่ทำไมต่างๆนานาไปดูกันเลย ซึ่งอุตจะให้หน้าเป็นคนเริ่มต้นให้ก่อนเนาะเพราะว่ามีตัวบ่สร้างเฮ็ดอันอยู่อ่าก้นมันหั่นเนาะเขาจะเอิ้นว่าก้นหรือบ่อยู่ อ่าเออเดี๋ยวๆไปเบิ่งนำกันเนาะบ่สร้างเว้าเฮาไปเริ่มต้นเฮ็ดอ่า ก้นของถุงเนาะบ่สร้างเอิ้นน่าจะประมาณนี้แหละไปดูกันอันนี้ขั้นเริ่มต้นเนาะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้เอามือ หน้าเนาะ ก็ต้องได้มีสองคนท่านผู้ชม <laughs> จึงเฮ็ดได้เนาะ นี่เลยแล้วก็ถือ จับในนี้ให้เนาะ ขั้นเริ่มต้นนะคะ ฟังอ่ะ อ๋อนี่เลย นี่เลยค่ะก็ตามขั้นตอน ได้เฮ็ดแนวนี้เนาะ เพื่อให้มันแน่นท่านผู้ชม ได้เฮ็ดแนวนี้ นี่เลยเดี๋ยวก็จับซวยเนาะเพราะว่าอันนี้เฮาก็ต้องได้มีคนจับซวยคุณผู้ชมคันถ้าบ่มีคนจับซวยมันก็บ่เป็นเนาะขยูขยี้ไปเลยหั้นน่ะก็ต้องได้เฮ็ดแน่นๆหน่อยนึงก้นมันเนาะ ขั้นเริ่มต้นนะจ๊ะ ขยะตะต้องอ๋อ นี่เลยเฮาได้เปลี่ยนแนวนี้ท่านผู้ชม นี่เลย เวลาเฮาเอาออกมาจะนี่เนาะเบื้องนี้ต้องได้เปลี่ยนเป็นแนวนี้ นี่เปลี่ยนไว้นี่เลย นี่
ตัวมา
เวลาเฮาไปเอาแนวนี้เนาะ เกาะมาแนวนี้ เบื้องนี้ต้องได้เปลี่ยนไว้ไว้ นี่ เปลี่ยนแนวนี้ เบื้องนี้ต้องได้เปลี่ยน ค่ะก็เรื่อยๆเนาะ ที่มีคนอ่าจับแล้วก็ดึงไปนั่นน่ะนะเพื่อให้มันแน่นเนาะท่านผู้ชมเนาะคันถ้าบ่แน่นก็มันก็ฟูๆแล้วก็มันก็จะอ่าถักเซลถุงบ่ได้หั้นนะเนาะ นี่เลย นี่จนกว่ามันจะสุดเนาะ เปลี่ยนอันนี้นะคะนี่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 เลยนี่นี่ เลย มันก็ บ่ได้ยากขนาดนั้นเนาะ โอ้น้ำมือ น้ำมือน้ำมือ
Nah,
ตอนนี้คือท่านแม่เป็นมือกล้องนะคะท่านผู้ชม ก็น่าจะพอแล้วแหละเพราะว่า นิ้วมือบ่สั่งเอาเข้าแล้วหั้นนะบ่สั่งอ่า ถักแล้วเนาะ ในขั้นตอนสุดท้ายก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมนี้ เอาใส่เบื้องเอาใส่แบบคู่เดียวกันหมดแล้วก็เราก็มาเฮ็ดนั่นนี่เพื่อให้มันแน่นๆเนาะกลายเป็นนั่นนี่เลย นี่เลยนะจ๊ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยขั้นตอนทำอิฐเนาะ หลังจากที่เราเฮ็ดก้นเป็นที่ห้อยเนาะเราก็เอาเข็มนี้มา เอาเข็มนี้มาปัดนั่นนี่ท่านผู้ชมปัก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 นั่นนี่เนาะอันนี้ขั้นตอนที่สองนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเหมือนน่ะอีจะมามาเยอุญาบุหรอ เด้อ
你这样结果就你。ไม่不会太。
ขั้นตอนที่สองผ่านไปเนาะขั้นตอนที่สามของเฮาก็คือนี่ ในที่นี้คือมีตัวจะเอาไม้ทูเลยก็ได้เนาะหรือว่าเอาเหล็กที่อยู่นำคันโฮมหั่นน่ะก็ได้คือกันผู้ชมแฮงดีเนาะคันถ้ามีเหล็กที่อยู่นำคันโฮมหั่นน่ะมันเพราะว่ามันแน่นเหล็กมันแน่นเนาะแต่ว่าในที่นี้คือมีตัวจะเอาไม้ทูก็ได้หรือว่าไม้ที่เฮาไปเหลาไม้ก็ได้แต่ว่า เพื่อความสบายเนาะมีตัวจะบ่เหลาไม้ทูมีตัวจะบ่เหลาไม้เนาะจะเอาไม้ทูนี่เลย แล้วเดี๋ยวเฮาอืม พันเสือกนี่พันเสือกตัวนี้แล้วแล้วเราก็จะมาซอยจะมาเหลาตัวนี้ หัวมันให้แหลมหน่อยนึงเนาะ พันทางนี้แล้วเนาะเราก็มาพันแบบเลขบวกเออเลขแปดเลยท่านผู้ชม ในนี้เลยนี่เลย แบบนี้นะคะ เรื่อยๆเรื่อยๆนี่เลยท่านผู้ชมตอนนี้เนาะเราก็เสร็จขั้นตอนที่สามเป็นที่เรียบร้อยก็คือเฮาแหลมอ่ะเฮาอ่าลาวเป็นที่เรียบร้อยเนาะลาวนี่กับนี่เป็นที่เรียบร้อยนะคะแล้วก็เฮาก็ไปทำขั้นตอนในการถักเซลเนาะซึ่งใน เอาถักเซลไปหน่อยนึงแล้วเนาะ ง่ายๆนะท่านผู้ชมเนาะนี่เลย เอาใส่เนาะนี่ เอาปักออกมาเนาะนี่แล้วก็นี่ ซ้ำนี่เนาะแล้วก็นี่ แค่นี้นะคะไม่ยากไม่ยากค่ะ ง่ายเนาะ โอเคเดี๋ยวขอตัวทักเซลก่อนเนาะเดี๋ยวขอตัวปัก ถุงนี่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนึงเนาะ นี่เลยท่านผู้ชมเนาะหลังจากที่มีตัวอาทักเซลเมื่อมือเนาะ หน้าก็สวยเด้บ่แม่นแต่มีตัวคนเดียวปักเนาะ เมื่อยเติบเจ็บนี่เจ็บก้านคอเมื่อท่านผู้ชม เจ็บแอวเจ็บก้านคอหมด เจ็บคอเจ็บตาพร้อมเนาะแต่ว่าอืมก็พยายามหั่นแหละนี่ ใกล้สำเร็จแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเฮ็ดอืมเขาเอิ้นว่าจะไดสายอีกอันนึงมาใส่เนาะ สายธง สายของธงเนาะ อันนี้คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แตงตังตอนนี้เฮาสำเร็จเป็นที่เฮียบห้อยท่านผู้ชมแต่ว่าอีแม่กับหน้าสวยนะเมื่อกี้เนาะแล้วก็กล่องเฮาก็ไฟหมดก็เลยบ่ได้ถ่ายตอนที่เขาอ่ะสวยแบบใส่สายมีหยังต่างๆเนาะนี่แต่ว่าตัวนี้เฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดไว้แล้วก็เฮากะเกียมไว้เป็นที่เฮียบห้อยตั้งแต่ก่อนที่เฮาจะมาเฮ็ดถุงแล้วเนาะอันนี้คือได้กะเกียมไว้แล้วอันนี้คืออีแม่เป็นคนเฮ็ดไว้แต่โดนแล้วเนาะนะแล้วก็มีแต่เฮาเอามาใส่เอามา ถักใส่ในนี่ท่านผู้ชมแล้วก็จะกลายเป็นถุงเลยซึ่งเราสามารถพายไปใส่ก็ได้เนาะบ่ว่าจะไปอ่าเก็บผักหักนอได้เนาะ นี่ค่ะ เก็บผักไปหาหนอก่อน เก็บผักไปเก็บผักหักหนอก่อนเด้อ มันก็จะประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ มีหลายๆชนิดเลยมีหลายๆสีเนาะบ่แม่นหลายมีหลายๆสีเฮ็ดน้อยกว่านี้ก็ได้เฮ็ดใหญ่กว่านี้ก็ได้คือกันเนาะนี่ประมาณนี้นะคะ ผู้ชมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะคันถ้าไผมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe and Share ให้มีตัวตามเคยเด้อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อท่านผู้ชมเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเตียวเนาะ การเฮ็ดถุงของมีตัวมื้อนี้ก็ถือว่าสำเร็จเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงยังหน่อยนึงท่านผู้ชมซึ่งมีตัวเริ่มต้นเฮ็ดตั้งแต่หกโมงเช้าเนาะแสดงว่าถุงนี่เฮ็ดหมดมื้อเลยเนาะแล้วก็บ่แม่นแต่มีตัวคนเดียวเฮ็ดเนาะมีทั้งน้าแล้วก็มีทั้งอีแม่เนาะช่วยกัน แสดงว่าก่อนจะได้ถุงนี่ต้องใส่แรงงานไป มือเต็มๆแล้วก็สามแรงงานเลยทีเดียวท่านผู้ชม <laughs> ก็ค่อนข้างยากเนาะค่อนข้างแบบบ่แม่นว่าจะยากขนาดนั้นแต่ว่าเนาะค่อนข้างได้ใช้เวลาค่อนข้างว่าเป็นเรื่องที่แบบละเอียดอ่อนหน่อยนึงเนาะ ทักเสียแล้วก็มีหลายขั้นตอนพร้อมหั้นนะ โอเคคันถ้าไผมักคลิปนี้ก็คือมีตัวเว้าเนาะไลค์ Subscribe and Share ให้มีตัวตามเคยเด้อแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ใต้โพสต์เด้อว่าอยากให้มีตัวเฮ็ดคอนเทนต์เกี่ยวกับหยังประมาณใดเนาะอ่าแล้ว คำศัพท์ก่อนถ่ายคลิปมื้อนี้ประโยคก่อนถ่ายคลิปมื้อนี้มีตัวจะเว้าว่าธงเนาะธงถุง เป็นภาษาเวียดก็จะว่าว่าตุ๋ยภาษาอาข่าก็จะว่าว่าแพทองหรือว่าขยะนั่นเองท่านผู้ชมโอเคพบกับมีตัวใน อี พี ต่อไปสำหรับมื้อนี้บ๊ายบาย